สวัสดีครับเพื่อนๆ ปัญหาที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องเจอนะครับสำหรับบ้านที่เก่าเกิน10 ปีขึ้นไปก็คือเวลาใช้อ่างล้างหน้าแล้วน้ำไหลลงไปช้าความจริงแล้วมันแก้ง่ายมากเลยครับวันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเราก็เลยจะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาใช้อ่างล้างหน้านะครับมันก็จะมีเศษผมแล้วก็คราบไขมันไหลลงมาแล้วมันก็จะมากองอย่างนี้ตรงนี้เขาออกแบบให้สามารถถอดทิ้งได้แต่ทีนี้ หลายบ้านก็ไม่ได้ถอดทิ้งหรอกครับมันก็กลายเป็นขยะสะสมอยู่ในนี้เราก็แค่แกะตรงนี้ออกมาแล้วก็เอาขยะไปทิ้ง แต่ปัญหาหนึ่งก็คือ การแกะออกมาเงี้ยสำหรับบ้านที่ไม่ค่อยได้ทำนะครับก็ต้องทำใจเอาไว้เลยว่า แกะออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปอ่ะน้ำมันจะรั่วซึ่งไม่ใช่ข้อผิดพลาดอะไรของคนแกะนะ เนื่องเพราะว่า ของเก่าในเนี้ยมันมียางอยู่ถ้าเกิดยางมันหมดอายุแล้วเนี่ยใส่กลับเข้าไปใส่ยังไงมันก็รั่วครับ ทางแก้คือซื้อเปลี่ยนใหม่ในการซ่อมเราควรจะมีกระมังอะไรสักอันมาไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาที่เราแกะออกนะครับน้ำมันจะไหลออกมาจะเลอะเทอะพื้น ส่วนประกอบของท่อน้ำทิ้งของอ่างข้างหน้านะครับจะประกอบด้วย3ส่วนหลักๆใหญ่ๆ ส่วนแรกเลยคือตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปถึงอ่างเขาเรียกว่าสะดืออ่าง ส่วนจากตรงนี้ลงมา ถึงตรงนี้เขาเรียกว่ากระปุกกักสิ่งสกปรก แล้วก็จากตรงนี้ ไปถึงผนังเลยเรียกว่าท่อชาร์ปคำแนะนำของผมก็คือ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นช่างผู้ชำนาญหรือว่าไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมากเนี่ย เราไม่ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าเขาฝังไว้ในปูนเรียบร้อยแล้วเราเปลี่ยนแค่จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ ก็คือส่วนกระปุกก็พอแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิด มัน นานแล้วไม่ได้แกะเนี่ยมันจะแกะไม่ค่อยออก วิธีการที่ทำให้แกะออกง่ายๆก็เพียงแต่ว่าเอาพวกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำชนิดที่มันแบบเป็นกรดแรงๆเอามาฉีดใส่ที่ตามขั้วของมัน แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เท่านี้ก็จะแกะออกได้ง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย ก็จะเริ่มจากถอดตรงนี้ก่อน ง่ายๆเวลาถอดมาแล้วนะครับยางพวกนี้เราจับดูเราจะรู้เลยว่า มันหมดสภาพแล้ว คงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ แต่ชุดนี้เนี่ยเวลาซื้อมานะครับ มันจะมีชุดท่อชาร์ปด้วย ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนให้ลึกถึงท่อชาร์ปเลยก็ได้แต่ว่าผมว่าเปลี่ยนแค่นี้ดีและไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรดี เกลียวมันเป็นเกลียวมาตรฐานนะฮะส่วนใหญ่แล้วเอาของใหม่มาใส่ต่อได้เลย เทคนิคสำคัญนะครับในการเลือกซื้อสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นช่างอย่างเรานะครับคือเลือกให้มันมียางอยู่ที่ตรงรู2รูนะครับคือด้านบนกับ ด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราใส่ง่ายไม่รั่ว ส่วนใครที่จะถือโอกาสนี้เปลี่ยนสะดืออ่างไปด้วยก็ซื้อไปเลยครับส่วนที่เราจะใช้นะครับคือส่วนนี้ คือบางรุ่นเขาก็ไม่มียางแล้วเขาบอกว่าให้ใช้มือขันให้แน่นๆแต่แบบมียางเนี่ยขันแล้วก็ไม่ต้องขันแน่นมากเนี่ยมันก็อยู่แล้วเพราะมันมียางช่วย ขันเข้าไปเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้เทปพันเกลียว อันนี้บิดตรงนี้ให้หลวมๆก่อน ส่วนอันนี้เราใช้ของเก่าทั้งชุดก็เอายางใส่อันนี้แล้วก็ของเก่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะสามารถใส่กันได้ พอใส่ชุดนี้กับชุดนี้แน่นแล้ว เราค่อยมาใส่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะได้ขยับได้ อย่าลืมขันถ้วยนี้ด้วยเพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ขันมา ทุกอย่างใช้มือครับไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วยแล้วก็ลองเปิดน้ำดูไม่มีหยด เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถใช้งานอ่างล้างหน้าได้ดีเหมือนเดิมง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ
เรื่อง